ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1466 มาตรา 1466 สัญญาก่อนสมรสเป็นโมฆะ ถ้าไม่ได้จดแจ้งข้อตกลงกันเป็นสัญญาก่อนสมรสนั้นไว้ในทะเบียนสมรสพร้อมกับการจดทะเบียนสมรส หรือมิได้ทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อคู่สมรสและพยานอย่างน้อยสองคนแนบไว้ท้ายทะเบียนสมรสและได้จดไว้ในทะเบียนสมรสพร้อมกับการจดทะเบียนสมรสว่าได้มีสัญญานั้นแนบไว้
สำหรับแบบหรือวิธีทำสัญญาก่อนสมรสนั้น กฎหมายได้กำหนดไว้ในมาตรา 1466 มี 2 วิธี คือ 1. จดแจ้งสัญญาก่อนสมรสลงในทะเบียนสมรสพร้อมการจดทะเบียนสมรส ก็คือกำหนดเงื่อนไขสัญญาในช่วงการจดทะเบียนสมรสนั้นเลย หรือ 2. ทำเป็นหนังสือสัญญา แล้วเอาไปวันจดทะเบียนสมรส หนังสือสัญญานี้ต้องลงลายมือชื่อของคู่สมรสที่เป็นคู่สัญญา และพยานอย่างน้อย2คน จากนั้นแนบไว้กับทะเบียนสมรส และให้จดไว้ในทะเบียนสมรสด้วยว่าแนบสัญญานี้ไว้
สัญญาก่อนสมรสนั้น ถ้าไม่ทำตามแบบจะถือว่าสัญญาเป็นโมฆะ ยกตัวอย่างเช่น สามีภรรยาทำหนังสือสัญญาก่อนสมรส โดยตกลงกันให้บ้านพร้อมที่ดินซึ่งเป็นสินส่วนตัวของภรรยาตกเป็นสินสมรส ซึ่งสัญญานั้นแม้จะเป็นเรื่องทรัพย์สิน แต่ตัวสัญญานั้นไม่ได้แนบสัญญาไว้ในทะเบียนสมรสพร้อมจดทะเบียนว่าแนบสัญญาไว้แล้ว สัญญาดังกล่าวนี้จึงไม่สามารถใช้บังคับได้ เพราะไม่ได้ทำตามแบบ สัญญาดังกล่าวจึงถือว่าเป็นโมฆะ